ชีวิตพี่ไม่เคยวิ่งตามใคร เพราะส่วนใหญ่จะขับรถไปหาเอง
เหรอ
เหมือนครอบครัวนะน้อง สร้างให้ดี ดูแลให้ดี ลูกตายก็ยังอยู่